สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดี จะมาแชร์ประสบการณ์ คือผมใช้ Fordranger นะฮะ ปี 2012 เป็น T6 โมเดลฮะ ก็คือมีปัญหา ตัว เข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันล็อกตาย ทีนี้ผมก็เลยถอดนะฮะ ถอดมาดูชุดเข็มขัดนิรภัย นี่ผมสังเกตว่าตัวล็อกเตะฮะเนี่ยผมชี้ให้ดูนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มันล็อกตายฮะ มันไม่เด้งกลับ คือล็อกอยู่เงี้ย ไม่เด้งกลับ ทีนี้ผมก็เลยใช้ จระบีขาวฉีดหล่อลื่น สักพักหนึ่งก็ กลับมาใช้งานได้ ก็คือคลายตัว ทีนี้ก็คือรูดใช้งานก็ รูดได้ปกติ จากก่อนหน้านี้ล็อกตายไม่ขยับเลย ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ